สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาชมทุเรียนต้นเป็นๆ นี่ครับ ดูใกล้ๆ กันไปเลยนะครับ โอ้โห ดกมากๆ เลยครับผม ต้นทุเรียนเป็นๆ เลยครับ ดกมาก เนี่ยครับ โอ้โห ต้นใหญ่ แล้วลูกดกด้วยครับ โอ้โห ต้นทุเรียนแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ใครเคยสัมผัสแล้วยกมือขึ้นครับผม นี่ของแท้ 100% ครับ โอ้โห แล้วดกด้วยครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ดกมากๆ ครับ นี่ของจริงของแท้ครับ ดูต้นนี่เขียวเลยครับ บ่งบอกถึงปุ๋ยดีนะครับ โอ้โห ดูตั้งแต่เหง้าขึ้นมาเลยครับ มัดด้วยเชือกนะครับ ดกสุดๆ ครับ นี่ต้นเดียวนะครับ ไม่รวมต้นอื่น โอ้โห ดกมากๆ ครับผม จากทุเรียนมาดูเงาะกันบ้างครับ จากมะพร้าวก็มาดูเงาะกันอีกครับ โอ้โห นี่ดูเงาะนะครับ นี่มีแค่สองต้นนะครับ ดูครับ เงาะสองต้น โอ้โห กิ่งก้านสาขาอลังการมากครับ ดูครับ โอ้โห เนี่ยครับ เงาะครับ เงาะสดๆ ครับ ยังไม่เป็นลูก โอ้โห เงาะครับผม เนี่ยต้นเงาะครับ ใช่ครับ ยังไม่สุก มันลูกเล็กอยู่ เงาะ เนี่ยครับ เงาะเลยครับ ต้นอลังการมาก ขอบอกนะครับ เนี่ยครับ เงาะ มีสองต้น แต่ว่าอลังการงานยักษ์ โอ้โหครับ สุดๆ จริงๆ ครับ ดูต้นทุเรียนกันครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ดกมากๆ ครับ อยู่ข้างบนนู้นนะครับ นี่ลูกเล็กๆ เห็นอยู่ลำไรนี่คือสูงนะครับ ต้นสูง นี่ทุกต้น มีลูกครับ มีลูก นี่ครับ ต่ำๆ ก็มีลูกดกด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่น มาดูต้นนี้กันครับ โอ้โห ต้นนี้ก็ออกเขียวๆเหมือนกันครับ ดกด้วยเหมือนกันครับ นี่ ทุเรียนครับ มาดูลูกต่ำก่อน นี่ เดี๋ยวไปดูอีกต้นครับ มาดูต้นนี้ครับ ลูกใหญ่ นู่นครับ
ต้นนั้นมันโทรมหมดแล้ว
นู่นลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่
ไม่โดน ไม่ไหวไว้
ต้นสมบูรณ์ต้นหนึ่งเนาะ สมบูรณ์ดีเนาะ
เดี๋ยวไปดูอีกต้นครับ มาดูมะพร้าวน้ำหอมครับ จากทุเรียนมา มาดูมะพร้าวน้ำหอม <laughs> นี่ครับ ลูกเด็ดได้เลยครับ โอ้ย ต้นไม่สูงนะครับ แต่ลูกไม่ดกนะครับ ไม่ดกแต่มีลูกครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ จับได้เลยครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ โซนนี้ ปลูกสลับกับทุเรียนนะครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมปลูกสลับกับทุเรียน อันนี้ก็เป็นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งครับ น้ำหอมเหมือนกันครับผม นี่กำลังติดลูกดกด้วยครับ นี่ครับ มาดูลูกนี้ครับ ดกเหมือนกันครับ โอ้ นี่ก็จับได้นะครับ เนี่ยลูกเนี้ย แซงนี้นะครับ จับได้ครับ โอ้โห ต้นนี้ดกสุดๆครับ ลูกเต็มจับได้ด้วย นี่ ท่วมหัวนิดๆครับ มะพร้าวน้ำหอม ถือว่าผ่าน